พระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ในงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภาคีเครือข่ายและองค์กรสมาชิก จัดขึ้นภายใต้แนวคิด น้อมเกล้าถวายความภักดีปวงสตรีสืบสานการพัฒนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีไทยมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น เป็นพลังในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ รวมทั้งให้สังคมไทยและประชาคมโลก ตระหนักถึงบทบาทความสามารถและคุณค่าของสตรีไทย ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ เก้าสิบสอง คน มีผู้ได้รับรางวัลสตรีไทยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน และทรงจุดเทียนเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ กล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณ โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัส
ขอแสดงความชื่นชมกับสตรีไทยดีเด่นทุกท่าน ที่ได้ประกอบคุณงามความดีต่อครอบครัว ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่องตลอดมา จนนำมาสู่รางวัลเกียรติยศในวันนี้ สตรีไทยนั้นมีบทบาทหน้าที่ที่หลากหลาย นับตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน บทบาทหน้าที่อย่างหนึ่งซึ่งสำคัญมาก คือบทบาทหน้าที่ในครอบครัว ทั้งในฐานะที่เป็นหลักในการผดุงครอบครัวให้อบอุ่น เข้มแข็ง และในฐานะที่เป็นผู้ดูแลสมาชิกในครอบครัว ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ว่าสตรีไทยจะทำงานในสาขาอาชีพใดก็ตาม แต่ความสำคัญที่มีต่อครอบครัว ตามบทบาทหน้าที่ดังกล่าวนั้น ก็ยังคงอยู่ และสตรีไทยจำนวนมาก ก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อครอบครัวได้อย่างดียิ่ง แม้ว่าจะต้องทำงาน สร้างตัว สร้างฐานะไปด้วยพร้อมกัน จึงเป็นที่น่าชื่นชม ที่ท่านทั้งหลายได้จัดการประชุมครั้งนี้ขึ้นในหัวข้อ น้อมเกล้าถวายความภักดี ปวงสตรีสืบสานการพัฒนา เพราะหากสตรีไทยสามารถจรรโลงรักษาบทบาทหน้าที่ในครอบครัว ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดของบุคคลและสังคมได้แล้ว ชาติบ้านเมืองเราก็ย่อมมีความผาสุกมั่นคง และพัฒนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอน
จากนั้นพระราชทานเข็มสตรีไทยดีเด่นแก่สตรีไทยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวสองคน และทอดพระเนตรนิทรรศการของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ และการแสดงผลิตภัณฑ์ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบเอ็ด โครงการ เช่น โครงการพัฒนาและฝึกอาชีพให้แก่สตรีไทยใน สี่ จังหวัดนำร่อง โครงการสร้างเสริมส่งเสริมและสนับสนุนทักษะอาชีพแก่ผู้ต้องขังหญิงในทัณฑสถานเรือนจำกลางจังหวัดและทัณฑสถานหญิงธนบุรีการฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะวิชาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าและงานเย็บปักถักร้อยสำหรับเยาวสตรีที่มีฐานะยากจนจังหวัดภาคเหนือตอนบน โครงการมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชน สี่ร้อยหกสิบ ทุน ซึ่งสภาสมาคมสตรีแห่งชาติได้มอบวัสดุอุปกรณ์สำหรับการส่งเสริมอาชีพและช่วยเหลือสตรีไทยตามโครงการต่างๆโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเทิดไท้องค์ราชันดังแสงทองส่องหล้าเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาจัดแสดงพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชดำรัสและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเข้าไปสนับสนุนให้ความรู้และการผลิตซึ่งจำหน่ายผ่านร้านทอฝันบายพมสาธิตการปักสลักย้อมงานหัตถศิลป์พื้นบ้านที่สะท้อนวัฒนธรรมของชาวลำพูนซึ่งนำลวดลายของสลักย้อมมาปักบนผ้าและผ้าไหมจากกลุ่มศิลปาชีพสตรีทอผ้าไทยพวนหาดเสี้ยวเหนือจังหวัดสุโขทัยพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการกระทรวงการกระทรวงวัฒนธรรมจัดแสดงผ้าทอจากศิลปินแห่งชาติหญิงและงานหัตถศิลป์ต่างๆภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากร้านส่วนพระองค์ร้านค้าในพระดำริร้านค้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหน่วยงานต่างๆ